แหละ
จากนี้ลาเลยนะ
ลาเลยลาเลยลาเลย
ไล่ผีโดนทำของใส่หาหมอไม่หายถอดแมส
ลา เวรครับ เวรแท้ๆผีอีกแล้ว อธิษฐานดีๆปุ๊บร่วมทำบุญตั้งนี่ สำนักแหละ โอ้โหหมูพีตองแน่นอน
เข้ามาตรงนี้
แก้มฉันดิไม่ใกล้
มาใกล้ๆถอดแมสออกเลยจ้ะ พนมมือ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
อยู่นี่
มีการตั้งสติก่อน
หลับตา กติกาคือห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมหอกหักพระแสงคอเงา นะ หลับตาไว้ ลงแล้วเขียนโอ้นี่โอ้โหอีเหี้ยเอ้ยหลับตา ไม่ได้เลยนะนี่ไว้ติดต่อเจรจางานหลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะลงมาเวสะภูออกมา เวสะภูสะเวสะภูสะไอสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่สิงโซอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกนะออกมาเวสะภูสะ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 สะภูสะมาเวสะภูสะไปซะนะอย่ามาอยู่ในตัวคนแก่เลยไป เวสะภูสะเวสะไป
โอ้ ยมันเจ็บ
ไป ออกไปมึงมาจากไหนมาจากไส ออกไปทางนั้นอีฮา
โอ้ ย
ไป
เจ็บ
เฮ้ยมาได้ยังไงอีฮา
ไอ้
มาอยู่กับลูกกับหลานเขาได้โอ้ยมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โหโอ้โห เอาจับนั่นแหละใครฮะโอ้โหเริ่มมาแล้วมึงโอ้โห ไอ้เวสะภุสะสักขะทาวุฒทางไปหมดในพูดผีปีศาจที่อยู่ในตัวในกายนะ
โอ้ ย โอ้
หลบไป
ย
หอกหักพระแสงของเงา ออกไป ไป สักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒทาง
หนูเจ็บ
สักขะทาวุฒทางลงมาอยู่กับเขายังไงล่ะอีฮาเอาไม่ติดคอ ไปเลย มึงออกไปเลยมึงอีฮามันแดกแม่เขาไอชิบหายสักขะทาวุฒทางแหบไปนะด้วยมนต์ขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทาง เอาไอสัตว์เอ้ยอย่าลืมดิ นี่ เอา สติสตัง เพิ่งปล่อยก่อน ยังหลุดอยู่ สเวสะ สะสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุฒทาง สักขะทาวุฒทางอ่ะลุกขึ้นมาเจ๊ประคองมาโอ้โหเฮ้ยถึงกับสลบเลย สลบสลาย มานี่แล้วงงมึน มึนและงงงงและมึน มึนและงงให้เวลาตั้งสติก่อน ให้ดีอุ้ย มึนและงงงงและมึนแหมอันนี้ก็กระดิกกระดิกจริงๆเลย งงและ อ่ะยาย กินน้ำมนต์หน่อย แล้วกิน ดื่ม
ลืมตาได้ยังคะ
ได้แล้วโอ้โหกูก็ว่าลืมได้แล้วนี่ก็ซื่ออยู่กูว่าไอ้เหี้ยไม่เข้าได้สักทีโอ้ขอโทษไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลืมตาโอ้ กูก็ว่าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอากิน โอ้กูก็งงเว้ย
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ผีออกแล้วไอ้เหี้ยกูว่าเป็นเหี้ยอะไรไม่ลืมตาสักทีวะ โอ้ นี่แหละมนุษย์เรา เรียกคนซื่อ
ข้างหน้าโน่น
ไปแจกเขาแจกหน้าเหรอ
ยับม้วนเตรียมไว้หมดแล้ว
อ๋อโอเคงั้นเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย
งั้นเดี๋ยวอาจารย์เซ็น
ได้โอ้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โอ้ไปกินอ้วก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 กินน้ำมันอ้วกแล้วไป อ๋อดุนดุนดุน ดุนรวบจนได้ดีอ่ะ ไป ยกไปห้องนู้นเลย
ยกไปห้องอะไรนิดอ่ะ
ไป ยกไปนู่นน่ะ ไปแหม ฮะ ของพวกนี้โทษนะฮึบ ใครจะมาพรุ่งนี้มาได้อีกวันหนึ่งนะวันเที่ยวนี่ฮะ วันเที่ยววันเที่ยว ไปเอาน้ำมนต์นะไปเอาถุงไปด้วยฟอสซิลไป พาเข้าไป
กินได้หมดเลยครับ
เฟซไม่แจ้งเตือนเลยนี่นะ เอาไปยายไปอาบน้ำนะพาเขาไปอาบน้ำลุกไปเลย ออกมาถึงแล้วใช่ไหม